นี่จ๊อกุ้งอันนี้แห่กึนอันนี้ฮ่อยจ๊อฮ่อยจ๊อแปลว่าปูแห่กึนแปลว่ากุ้ง
ครับ ครับ อันนี้คือห่อกันสดๆทอดสดๆเลยนะครับ
ครับ
นี่นะทุกคนดูน้ำมัน
น้ำมันเรา
กุ้งนะครับ
ครับ
โอ้ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะ
ครับอันนี้เราไม่ได้ชิมอะไรน้ำจิ้มของเราจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเป็นเริ่มจิ้มด้วย
กินได้เลย สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube คลิปนี้ผมก็ยังอยู่ที่ตลาดมั่นคงนะฮะจังหวัดสมุทรสาครนะครับก็อยู่ที่หน้าร้านนะครับ ลุงไก่จ๊อปูจ๊อกุ้งจ๊อหมูนะครับก็ทำกันสดๆห่อสดๆเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเราเข้ามาชมบรรยากาศภายในร้านนะครับว่าขายยังไงนะครับ สวัสดีลุงไก่ครับ
ครับสวัสดีครับ
ชื่อลุงไก่เลยไหมครับ
ครับผมใครๆก็เรียกว่า
โอ้
ลุงไก่
อ่าเมนูทางร้านนะครับก็จะมีสามอย่างเลยนะฮะ มีจ๊อปู จ๊อกุ้งจ๊อหมูนะครับ อ่านะฮะขายยังไงครับลุง
จ๊อหมู จ๊อกุ้งนะครับจ๊อกุ้งจะตัวยาวๆ จ๊อปูก็จะมีพวกปูปูม้า นะครับผสม ผสมอันนี้เขาเรียกจอมันมันเป็นสูตรโบราณเลยนะ
ครับเป็นสูตรโบราณเลยนะครับ
เนี่ยอ่าครับผมคนจีนก็เรียกแห่กึ้น
ครับ
อ่าแล้วคนไทยก็มามันแปลคือว่า อ่าแห่กึ้นแห่ก็คือกุ้งอ่าเนี่ยก็เรียกจ๊อกุ้งมันจะตัวยาวๆ
อ่าครับ
แต่ถ้าจ๊อปูเนี่ยจะกลม จ๊อปูก็แห่เอ่อ จ๊อปู
ครับอ๋อนี่คือลุงจะเอามารวมกันเลยใช่ไหมครับ
ไม่คือคนละซีกไงเห็นไหม
แต่ว่าอ๋อจะอยู่คนละซีกใช่ไหม
อันนี้อันนี้จ๊อกุ้งอันนี้แห่กึนอันนี้ฮ่อยจ๊อฮ่อยจ๊อแปลว่าปูแห่กึนแปลว่ากุ้ง
ครับ ครับ ครับผม
ภาษาคนจีนนะ
ครับ
อืม
นี่ก็จะห่อกับแผ่น
แต่ว่าถ้าจ๊อปูเนี่ยเราก็จะห่อกลมๆ
อ่าห่ออ๋อถ้าเป็นปูจะห่อกลมๆ
ครับ
ครับไอ้ตัวนี้เป็นแผ่นอ่าเต้าหู้ใช่ไหมครับ
นะ อันนี้ฟองเต้าหู้น้ำเต้าหู้ที่เราทานกันนี่แหละครับอ่าอันนี้ก็จะจ๊อกุ้ง
อ่า ครับผม ครับ ห่อกันใหม่ๆสดๆแบบนี้เลย
ยาวครับ
อ๋อนี่คือจะเป็นแบบให้จำง่ายใช่ไหมครับ
ครับให้เป็นเป็นลักษณะของมันอันนี้ปู
ครับ
อันนี้กุ้ง ลองชิมได้นะ
ครับผม
ส่วนมากลูกค้าผมจะจะให้เขาชิมก่อนเพราะเขาไม่รู้จัก
ครับ
เขานึกว่าเนี่ยมันเป็นแป้งแต่ไม่ใช่อันนี้เป็น เป็นอุปกรณ์เอ่อเป็นเอ่อมวลเอ่อของทะเลล้วนๆเลย
วัตถุดิบ ของทะเลล้วนๆเลย
ที่ผสมผสานอยู่ในนี้
ครับ
ไม่ใช่อยากจะให้ลองชิมดูก็ว่าเออ
ให้ชิมให้ ชิมดูก่อน
พูดตรงไปตรงมาเลยส่วนมากลูกค้าผมจะชิมก่อน
ชิมให้ดูก่อนก็ได้ครับ ไอ้ตัวนี้เป็นอะไรนะครับ
อันนี้เป็นกุ้งนะฮะ
เป็นกุ้งนะครับ
ครับ
โอ้ไม่ต้องจิ้มอะไรเลยนะ
ครับอันนี้เราไม่ได้ชิมอะไรน้ำจิ้มของเราจะเป็นอีกรสชาติหนึ่งเป็นเริ่มจิ้มด้วย
กินได้เลย อืม
สามรายการแล้วนะ
อืมรสชาติดีมากครับ
ครับ
อร่อยหอมหวาน
มันเป็นสูตรโบราณของเราจะไม่ใส่แห้วมันแก้ว
สูตรโบราณ ครับสด
อันนี้โบราณเลยคือว่าคนจีนเนี่ยปีหนึ่งก็จะทำอยู่สองครั้ง คือศาสตร์จีนกับกุดจีนเขาจะไหว้บรรพบุรุษ
ครับ ตัวนี้กลมๆจะเป็นปูนะ
ครับอันนั้นปู
ผมนี่ชิมดูครับ คำหนึ่งไปเลย อืม
แต่ที่เขาทำกันเนี่ยส่วนมากเขาจะเอาไปนึ่ง
ครับ
แต่ของเรานี่จะไม่ไปใส่สารอะไรเลยนะ ไม่มีสารกันบูดของเรานี่คือทำวันนี้แล้วก็ขายกันวันนี้เลย
อ๋อครับผม
แต่ที่เขาทำขายกันเนี่ยเขาทำเสร็จแล้วเขาไปนึ่ง ไปนึ่งแล้วเขาไปแพ็คเข้าความเย็นของเรานี่ทำสดๆเลย
อืมอร่อยครับทุกคน
จึงจะได้รสชาติของ กินไอทะเล
ทอดได้ ดีมากๆกรอบตัว
ครับ
แผ่นเต้าหู้อืม
ครับผมเท่าไหร่ดีครับเฮีย
กรุบๆ
อันนี้ห้าสิบครับหกสิบร้อยหนึ่งชิมก่อนได้นะครับ
ถ้าเป็นกล่องเล็กกล่องละห้าสิบใช่ไหมครับ
ครับอันนี้แถมให้หนึ่งตัวเป็นสิบเอ็ดตัว
อันนี้แบบ ครับแบบอันนี้แบบรวมเลยเนาะ
ครับ
อืมอันนี้กล่องละ
อันนี้หกสิบ
หกสิบบาท
ครับ
อืมครับ
แล้วแต่แล้วแต่คนซื้อ
อันนี้หนึ่งร้อยบาทอืม
ครับอันนี้ครอบครัวใหญ่
ครับ อ่านะฮะ อันนี้คือห่อกันสดๆทอดสดๆเลยนะครับ
ครับ
นี่นะทุกคนดูน้ำมัน
น้ำมันเรานี่ถ้าดำหน่อยเราก็เปลี่ยนแล้ว
เอาน้ำมันใส่กิ้งเลยนะครับ
ครับ
ตัวนี้เป็นน้ำมันพืชใช่ไหมครับ
ครับผม
น้ำมันพืชธรรมดานี่เองนะ น้ำมันพืชขวดนะ
น้ำมันถั่วเหลือง
ครับอันนี้ต้องเร่งไฟให้แรงไหมครับ
ครับตอนนี้เพิ่งเปลี่ยนน้ำมัน
ครับ จะหอม กลิ่นไอทะเลนะลุงเนาะนี่
ครับ เราจะใช้ของสดๆทั้งนั้นเลย
ครับตัวนี้เป็นสูตรโบราณใช่ไหมครับ
ครับใช่
ขายอยู่ตรงนี้ประจำไหมครับลุง
ธรรมดาขายอยู่ที่เพชรบุรี
ขายอยู่เพชรบุรีนะครับ
ครับ
แล้วมาขายที่นี่ทุกวันไหมครับ
จะเอ่อตอนนี้อาทิตย์จะมาสักสี่ครั้ง
อาทิตย์หนึ่งมาสี่ครั้ง
ครับ
แสดงว่า
ก็ไปขายขายจาก
ขับรถมาจากเพชรบุรีเลย
ครับขายอยู่
เนี่ยทอดกันสดๆเลยนะครับใหม่ๆเลย อันนี้ของหากินยากไหมครับตัวนี้
ครับ
น่าจะหากินยากเนาะไม่ค่อยมีคนทำ
มันไม่มีครับมันไม่มีมันมีแต่เป็นพวกจอเสียบไม้
ครับ
เป็นพวกจอใส่แห้วมันแก้วอะไรพวกเนี้ย
ครับ
อ่าแต่ของเรานี่ อ่ายกทะเลใส่ในนี้เลย
ครับผม นี่นะฮะ จะมีสามแบบ แต่ละแบบก็จะทำเป็นเอกลักษณ์ไว้คือคือที่เราจำได้ง่ายใช่ไหมครับ
ครับ ครับผม
ถ้าเป็นน้ำจิ้มจะเป็นน้ำจิ้มอะไรครับ
อ่าเป็นน้ำจิ้มบ๊วย
เป็นน้ำจิ้มบ๊วย
ทำเอง
ทำเองอ่าแบบนี้เลย
ครับเพราะอ่าสมัยนั้นคือว่าเนี่ยสามรุ่นแล้วสมัยก่อนคนจีนก็มาสอนแม่ไว้
ครับ
ที่บ้าน
แสดงว่านี่คือเป็นสูตร
ครับเป็นสูตรสูตรอ่าสามรุ่นแล้ว
ทำมาสามรุ่นแล้วโอ้โห อันนี้คือทางร้านคือมีรับออกงานอะไรไหมครับ
ก็ส่วนมากก็ เวลาเขาเบรกอะไรเนี่ยเขาก็จะมาสั่ง
มีนะครับผม
เขาก็มีสั่ง
เบอร์โทรเบอร์นี้เลยไหมครับ
ใช่ครับเบอร์โทรนี่ครับ
อ่าเบอร์นี้เลยนะ ใครที่สนใจนะโทรมาสั่งนะ
ครับ
ออกงานเลี้ยงจัดเบรกอะไรประมาณนี้นะครับ
ตอนนี้ทาง อุบลเขาก็มาสั่งนะทางออนลงออนไลน์เขาก็มาสั่ง
ครับเบอร์ศูนย์แปดเก้า เก้าหนึ่งสาม่
ที ทาง ขนาดแหล่งจ้อเองที่ชลบุรียังมาสั่งผมเลย
ห้าเจ็ด สามหนึ่งโอ
นะมาสั่งผม
้ จากชลบุรีเลยนะครับ
ทีก็สิบโลยี่สิบโลเราก็แพ็คใส่ไอ้ ไอ้ตู้ฟิตเดี๋ยวนี้ก็มีตู้ฟิตไอ้
ครับ
ไอ้ตู้น้ำแข็งอะไรพวกเนี้ย
โอ้ ทางอุบลก็เคยมีสั่งมาใช่ไหมครับ
สั่งครับเนี่ยตอนนี้เขาให้ผมเนี่ยทำตัวอย่าง เขาจะออกขายอ่าทำสดเลย
ครับผม
อ่าทีแรกเอา ตัวอย่างมาให้เขาชิมดูก่อนแต่ตอนนี้เขาก็สั่งมาเป็นโลแต่วันนี้เขาจะสั่งเป็นเป็นให้ผมทำเป็นชิ้นเลย
ครับ ครับผม
อ่า
อ่าถ้าแบบวันนี้ ลงมาเยอะไหมครับกี่โลครับพอจะบอกได้ไหม
อันนี้มันมาทั้งหมดนะสิบหกโลครับ
วันนี้นะสิบหกกิโลนะครับ
สิบหกกิโล
นี่ครับ ใช้เวลาทอดนานครับต่อครั้งต่อตัว
ก็ทีแรกก็ได้อยู่ประมาณสามนาทีพอต่อไปก็ประมาณสองนาที
ครับผม
ก็ไปเรื่อยๆให้มันก็สุกไหนครับ
ไปเรื่อยๆนะฮะ นี่นะครับ ทอดมานี่คือ ใหม่ๆเลยนะไม่ค่อยเห็นนะครับของหากินยากนะฮะ
<laughs>
นี่ ลุงไก่บอกมาจากเพชรบุรีเลยนะครับมาจากใต้เลยนะเพื่อที่จะมาขายที่ตลาดมั่นคงจังหวัดสมุทรสาคร
ครับผม เพราะที่บ้านมีปูเองอะ
อ๋อนี่คือ
ทะเลเราติดเลย
ของเราติดทะเลอยู่แล้ว
เราเราเราจึงได้สดแต่ที่อื่นเขาทำเนี่ยเขาได้ปูฟิต
ครับ
ของเรานี่ได้ปูติดอวนมาเลย
อืม ครับผม
มันยังได้ของสด พอกินรู้สึกว่าจริงจะหวานใช่ไหม
ครับ มีขั้นต่ำไหมครับเห็นผมเห็นชิ้นละห้าบาท
ครับ
ถ้าลูกค้าจะซื้อสองชิ้นสามชิ้นได้ไหม
ได้
ได้ใช่ไหมโอ้โหใจดีมาก
ได้ <laughs> ผมไม่ได้กะเกณฑ์
ครับผม
บางคนที่ก็ซื้อลองชิม
ครับบางคนซื้อลองชิมก่อนเนาะ
อ่าก็ไม่เคย ถือว่าให้เขาชิมเขาไม่กล้าชิม
ครับ อ่านี่ฮะ
นี่ก็ยี่สิบบาทสามสิบบาท
แต่ที่หน้าร้านลุง ก็จะทำไว้เป็นชุดละห้าสิบบาทหกสิบบาทหนึ่งร้อยบาทนะ
ครับ
เออก็เคยส่งไกลสุดที่จังหวัดอะไรนะครับ
เพชรบุรีครับ
ที่อุบลปะ
ฮะ
เคยส่งส่งไปไกลสุดอุบลไหมครับ
ไกลสุดก็ปัตตานีแล้วก็เชียงราย
เชียงราย <laughs> เอออ่าโอเคครับลูกค้าเชิญเลยครับ
ครับผมเท่าไหร่ดีครับ ห้าสิบครับอันนี้หกสิบ อันนี้แถมไม่ตวงนะ เอาเท่าไหร่ดี ปนกันนะ อันนี้ปูกับกุ้งนะครับปูตัวกลมๆกุ้งจะตัวยาวๆนะครับ เอาหนึ่งกล่องโอเค ครับขอบคุณนะครับ
ตัวนี้คือเราเอาไปกินเล่นหรือว่าเอาไปทานกับข้าวได้ไหมครับ
ได้ส่วนมากเด็กกับคนสูงอายุเขาจะไปทานกับข้าว
ได้ใช่ไหม กินกับข้าวได้นะจากที่ผมชิมเมื่อกี้ก็ เอาไปกินกับข้าวอร่อยเลย
<laughs>
อ่า ครับ นี่นะฮะ วัตถุดิบลุงบอกนี่คือของเราจะสดใหม่เพราะว่ามาจากที่บ้านเลยบ้านติดทะเล
ครับ ครับ
นะฮะ
ของคนดีเขาก็เมาเลย เมาต้องขนต้องตัวเลย ไปเลยสี่พันห้าพันไปเวลาเขา จัดสัมมนาอะไรกันเนี่ยชายหาดมั่งทะเลนี่เขามา
ครับผม
ไปกับเขา
แสดงว่าขายแบบนี้ที่เพชรบุรี
ครับ
เยอะไหมครับมีหลายร้านไหม
เยอะเยอะมีลูกสาวผมเจ้าหนึ่ง
มีกี่
จะมีเอ่อทั้งหมดมีทั้งหมดละสามสาขา
สามสาขานะครับ
ครับ
อืมนะฮะ
ถ้าไปเจอลักษณะเนี้ยถ้าห่อเองนะนี่ก็คือจอผมเอง มีจอใช้ชื่อจอตาจอแก้วจอไก่
ครับผม ห่อกันใหม่ๆทอดกันใหม่ๆนะครับ
ครับ
น้ำมัน เปลี่ยนใหม่ทุกวันอ่า เนื้อปูเนื้อกุ้งนะ เน้นๆ ลุงไก่คนใต้ใจดีนะฮะอันนี้เป็นผงอะไรครับลุง
พริกไทยครับ
เป็นพริกไทยเนาะโอ้ นี่แหละรสชาติที่ความหอม ของพริกไทย
เซฟน้ำมัน
ส่วนมากเลยลุงไก่ก็จะใส่รวมๆกันไว้เลยใช่ไหมครับ
ครับ จ๊อปูจ๊อกุ้งกันเลย
อ่าสวัสดีครับพี่
ครับ เดี๋ยวก็มาขาย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สิบสิบเอ็ด
สิบเอ็ดชิ้นนะแถมไปชิ้นหนึ่ง
ครับ
นี่ฮะ ห้าสิบบาทนะได้สิบเอ็ดชิ้นนะครับ แถมชิ้นหนึ่งด้วยนะฮะ นี่ครับ ทำไว้ เดี๋ยวลูกค้ามารุม
ครับเดี๋ยวสักพักหนึ่ง
กุ้งเดียวน่าจะแป๊บเดียวหมดเลยใช่ไหมครับ ลูกค้าที่นี่เยอะมาก
เพราะมันเราไม่ได้เขารอไง
ครับ
ห้าหกเจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดเพราะพวกนี้ต้องปล่อยให้เขาเซ็ตตัวแล้วเดี๋ยวเขาจะกรอบ ถ้าขึ้นมามันจะนิ่ม
นี่นะ มีสามสาขาด้วยกันเนาะ
ครับ
อ่าถ้าเป็น ชุดละหกสิบบาทชุดละหนึ่งร้อยบาทน้ำจิ้มนะจะให้สองถุงเลย
แปด เก้า สิบ สิบเอ็ดสิบสองครับผม
นี่ครับโอ้โหฮะทอดได้น่ากินมากนะครับสีเหลืองสวยเลยนะครับทุกคน ของหากินยากนะครับ อันนี้คือ ตักมาพักให้เขาเสด็จน้ำมันก่อนเนาะ
ครับ
เออ อ่าก็จะทอดไปเรื่อยๆนะครับทุกคน กระทะหนึ่งก็ใช้เวลาไม่นานนะฮะ น้ำมันนะครับใสเลยนะครับ นี่ทำไปเรื่อยๆเลยใช่ไหมครับ
ครับผม
นี่โอเคครับลุงไก่วันนี้ผมต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับครับผมั
ครับครับสวัสดีคร บ
เอนะครับ ร้าน ลุงไก่ จ๊อปูจ๊อกุ้งจ๊อหมูนะครับที่พิกัดตลาดมั่นคงจังหวัดสมุทรสาครก็แวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับก็อาทิตย์หนึ่งก็จะมาขายแค่สี่วันเนาะ ครับผมก็ขายอยู่จุดนี้ประจำนะครับโอเคครับคลิปนี้ผมก็ต้องขอบคุณสำหรับการติดตามแล้วก็รับชมก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ